นี่ครับวันนี้ครับเรามารีวิว เรื่องของถ่าน อัดแท่งครับ ที่เรานำไปขายที่ร้านครับเป็นถ่านของพวกเราเองครับ เนี่ย ไฟไฟแรงครับผมเนาะดูไฟแรงครับวันนี้เราจะย่างเนื้อเนาะ นี่ย่างเนื้อกัน โอ้ไฟแรงเกินพี่น้องเนี่ยฮะ ใส่เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไฟแรงมากเลยครับ นี่ฮะ จะมาย่างเนื้อเอาออกนิดนึงไหมไฟมันแรงเกิน ใส่ใส่เยอะเกินมันก็จะไหม้ นี่ฮะ เป็นถ่านอัดแท่งครับเนาะ ถ่านอัดแท่งครับที่ โอ้โหแรงเกินพี่น้องเนาะ ไม่มีควันเลยครับควันน้อยมากครับ นี่ คุณภาพของถ่านครับ เขาว่าอยู่ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงอะไรคิดถ่านเลยถ่านมันแรงเกินลูก ตอนนี้เราจะย่างเนื้อ เนื้อหมูครับเนาะเป็นเนื้อสันฮะ เนื้อสันคอกัน อืมพี่น้องน่ากินมากๆเลยเนาะ กับ การ อายกยกหนึ่งยกนี่ร้อนร้อนร้อน อ๋อ ถ่านแรงเกินไปครับถ่านใส่เยอะเกินไปเนาะ มันทำให้ ไฟมันแรงเกินเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเอาลงไว้ก่อนฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ใส่เยอะเกินไปครับ จริงย่างต้องใส่ไฟน้อยๆไฟอ่อนๆหน่อย แล้วมันจะไหม้ อ๋อ เรียบร้อยครับใส่ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ นี่เรามาย่างเนื้อกันครับโอ้โหดูครับ น้ำมันหยดลงไปครับทำให้ ไฟลุกขึ้นมาเลย กลัวมันจะไหม้ฮะ อืม ตายละ มันเป็นงี้นะ จะได้กินไหมเงี้ยนี่ ไฟแรงเกินครับ มันจะเป็นหมูไหม้ครับตัวนี้ ทำไงจะได้กินมันไหม้หมดแล้วเนี่ย
ก็คุณถือสองมือเนาะ
ไม่ใช่มันไหม้ไง ดูไหม้หมดแล้ว เป็นหมูไหม้ครับ
เนี่ย
ดำเลย ขึ้นดำเลย อ่ะ เดี๋ยวจะให้ชมครับตอนสุกครับเนาะจะได้ให้ชมว่าน่ากินขนาดไหนครับ